โอเค มาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมอัดไปแล้วแหละ แต่มันอัดไม่ติดไง แสดงว่าผมเผลอลบก็สีก็จะใช้เป็นสีม่วงเข้มแล้วก็น้ำเงินเข้มเนาะ ทรงผมก็น่าจะประมาณนี้ โอเค ตาก็สีตามนี้นะครับ ผมจะพยายามไม่ยื้อเวลามาก เพราะว่าผมขี้เกียจอัดอีกเนาะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูการปรับของทรงผมนะครับ ก็จะตามนี้เลยเนาะ โอเค อันนี้ อ่ะ ตามนี้เลยนะ โอเค ของก็จะใช้ตามนี้เนาะ นี่นี่นี่โอ้ย ตามนี้ ผมก็จะให้ดูการขยายของปีกแล้วกันนะ อ่ะ นี่ สีก็จะตามนี้เลย นี่เนาะ แล้วก็หางก็จะเป็นขนาดใหญ่สุดนะครับ ส่วนเขานี่ก็จะประมาณนี้นะ โอเค อะไรอีก นี่ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ มันมีศูนย์ด้วยเหรอ มันไม่มีศูนย์นะ อะไรวะเนี่ย นี่ ก็ตามนี้เลย มันเป็นอะไรอีก ปลายผม ผมลืมเปลี่ยนสีอะ เอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะ อ่ะ สีม่วงตามนี้นะครับ โอเค ตัวผู้หญิงไม่ต้องเพิ่มเข้ามานะ เพราะว่าผมเอาออกไปแล้ว ของก็จะใช้ตามนี้นะครับ โอเค ส่วนเสื้อผ้าก็น่าจะประมาณนี้แหละ นี่ กางเกงก็ใช้ประมาณนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ หมดหรือยังเนี่ย โอเค หมดละ อ่ะ ผมว่าผมแนะนำเร็วเกินไป ทุกคนอาจจะมองไม่ทัน เขาใช้เป็นสีอันนี้เนาะ โอเค นี่ หางก็ตามนี้ ทุกคนหยุดสต็อปคลิปได้เลยนะ แล้วก็จะได้ดูตามที่ทุกคนอยากจะรู้ ผมเปลี่ยนมาสคอตมาสี่รอบแล้ว พี่การเขาก็น่าจะเปลี่ยนมา ไม่สิบสองก็สิบสาม ไม่ใช่สิ ไม่สิบเอ็ดก็สิบสอง ผมจำได้ เขาเปลี่ยนบ่อยมากเลย นั่นตรงนี้ก็จะใช้เป็นตามนี้เนาะ คนไม่เห็นมือผมผมเนี่ยแหละอะ โอเค ผ้าคลุมก็จะใช้เป็นอันนี้ แล้วก็ปีกก็จะใช้เป็นสีนี้เนาะ โอเค อันตรงนี้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ อันตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเนาะ เออ ตอนนี้ผมเริ่มเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเหลือง อ่ะ โอเค ไม่เอา สีเหลืองดีกว่า โอเค ส่วนถุงมือก็จะใช้เป็นถุงมือแบบนี้เนาะ สีก็ตามนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็อันตรงนี้ก็จะใช้เป็นสีตามประมาณนี้ นี่ ชุดตามนี้ อันนี้อะไร อันนี้ผมไม่เอาใส่ดีกว่า อันนี้ก็ไม่เอาเผื่อได้ใส่น้ำตา โอเค สีก็จะตามนี้แหละ ผมนึกคำที่จะพูดไม่ออกแล้วอะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูสีแต่ละอย่างเนาะ อ่ะ อ่ะ โอเค การปรับระดับของทรงผม ผมจะไม่หมุนดีกว่า นี่มันตั้งขึ้นเลยนะเนี่ย โอเค โอ้ตาย อันประมาณนี้ก็ได้มา อยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งเนาะ โอเค ปรับหมุนอะไรอีกเนี่ย โอ้ ก็จะตามนี้เนาะ ทรงผมก็จะปรับระดับประมาณนี้เนาะ โอเค ตาได้ปรับอะไรไหม ไม่มี ห้านาทีแล้วเนี่ย หางก็จะใช้เป็นสีเดียวกันกับผมเลยนะ โอเค สำหรับคลิปอันสำหรับคลิปแนะนำตัวละครตัวมาสคอตใหม่ก็สำหรับคลิปนี้ บายบายครับ รักนะครับ โอ้ย